บ้านจำปาสร้างอาชีพสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องนวดแป้งของนอกนะครับ ตัวกระบะและฝาปิดต่างๆจะเป็นสแตนเลสนะครับ ภายในเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นแขนเกลียวนะครับ แล้วก็ฝาปิดเนี่ยพอเราปิดลงไปเราจะมองเห็น วัตถุดิบข้างในได้นะครับ เป็นอะคริลิกใส เวลาที่เครื่องทำงานจะสามารถสั่งให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวาได้นะครับ ผมจะลองไฟให้ดูนะครับ อยู่ด้านนี้ครับ มีขีด 2 ขีดนี้นะครับ บิดไปทางไหนก็จะหมุนอีกทาง ปิดอีกทางหนึ่งนะครับ นี่คือสวิตช์ล็อก ตัวถังนะครับ เวลาเราต้องการตะแคงถังเนี่ยเราเปิดฝาออกก่อน แล้วก็ดึงให้คลายล็อก ตัวมอเตอร์จะอยู่ด้านล่างของเครื่องนะครับ จะมี การ์ดป้องกันน้ำกระเด็นโดนมอเตอร์ด้วยนะครับ มอเตอร์ที่เราสั่งจากโรงงาน จะเป็นทองแดงแท้นะครับขดลวดข้างในจะเป็นทองแดงแท้นี่ครับ มีสติ๊กเกอร์การันตี มอเตอร์จะมีความคงทนมากครับ ตัวนี้คือขนาด 25 ลิตรนะครับ ความจุของถัง 25 ลิตร ซึ่งบ้านจำปาสร้างอาชีพเราจะนำมา 2 รุ่นนะครับสำหรับ 25 ลิตรนะครับ คือเป็นรุ่นนี้แล้วก็เป็นรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ตัวถังเป็นสแตนเลสปิดโดยรอบเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น auto stop นะครับ ก็คือว่าเมื่อเราสั่งให้เครื่องทำงานใช่ไหมครับ เมื่อเปิดฝาเครื่อง เครื่องจะหยุดทำงานนะครับ และเมื่อปิดฝาอีกครั้ง เครื่องจะกลับมาทำงานใหม่ครับ ผมจะบิดไปที่เลข2ให้ดูนะครับ แขนจะหมุนไปอีกทางหนึ่ง เครื่องรุ่นนี้จะมีปุ่ม Emergency Stop ก็คือปุ่มหยุดฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ครับ เครื่องทำงานนะครับ เราสามารถที่จะตบปุ่มนี้ เพื่อสั่งให้เครื่องหยุดทำงานได้ทันที กดลงไปนะครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเราอยากจะให้เครื่องกลับมาทำงานอีกครั้ง เราก็หมุนตามลูกศรครับ สวิตช์ก็จะเด้งขึ้นเห็นไหม เครื่องนวดแป้งรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นระบบ safety นะครับ ตัว ล็อกถังจะอยู่ฝั่งขวามือครับ และตะแคงถังลงมาครับ ด้านล่างจะมีลูกยางรองถังนะครับ นี่ครับ นี่เป็นลูกยางรองถัง เครื่องนวดแป้งสแตนเลสของนอกที่บ้านจำปาสร้างอาชีพเรานำเข้ามาจำหน่ายนะครับ จะประกอบด้วย4รุ่นคือ ขนาดใหญ่ครับ 25 ลิตร ระบบ auto stop นะครับ ขนาด 25 ลิตรเท่ากันนะครับ ระบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ขนาด 15 ลิตรครับ และขนาดเล็กสุด 7.5 ลิตรครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็คือเวลาที่เราจะ บิดสวิตช์สั่งเครื่องให้หมุนซ้ายหมุนขวาครับ ต้องรอให้เครื่องหยุดก่อนนะครับ ค่อยบิดสวิตช์ไปอีกด้าน ขนาดเล็กสุด 7.5 ลิตรนะครับ แขนจะไม่เหมือนรุ่นใหญ่นะครับ แขนจะเป็นเกลียวกลมนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันการทำงานอย่างอื่นเหมือนกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรีวิวเครื่องนวดแป้งกระบะสแตนเลสของนอกนะครับ คิดถึงเครื่องมือทำอาหารสร้างรายได้ คิดถึงบ้านจำปาสร้างอาชีพ สวัสดีครับ